อาหารเช้าวันนี้ก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีกุ้งจ้ากุ้งตัวสดๆ พริกกระเทียมนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผักที่ใส่ก็จะมี ต้นหอมก็ไม่ใช่ค่ะหัวหอมหัวใหญ่ แล้วก็พริกหยวกที่ลูกชอบ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยแครอทแล้วก็นี่ เด็ดเลยกะเพราหลังบ้านที่ปลูกเองจ้า ไปเริ่มทำกันเลยจ้า แรกใส่พริกลงไปเลยจ้า ไหน แล้วก็ประมาณนี้นะคะ เทลงไปน้ำมันลงไปนิดหน่อย พอจ้ะ แล้วก็ผัดพริกกับกระเทียมให้มันหอมให้เข้ากันนะคะ นี่ ต่อไปก็จะไปปรุงรสจ้าเพราะกุ้งจะใส่ทีหลังนะคะเดี๋ยวมันจะสุกเกินไป ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วจ้าผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่ผักของเราลงไปเลยจ้า ผัดผักให้สุกนิดนึงก่อนนะคะ <coughs> จากนั้นก็ใส่กุ้งของเราลงไปเลยจ้า แล้วแต่สูตรนะคะทำแบบไหน ก็จะประมาณนี้นะคะ ผัดให้เข้ากันไปเลย เพิ่มไฟอีกนิดหน่อย รอให้กุ้งสุกนะคะ นี่ สีเริ่มสวยแล้วจ้ะ กุ้งของเราก็สุกแล้วนะคะใน เด็พี่น้องนะตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่คะ ต่อไปก็ใส่ใบกะเพราของเราลงไปเลยจ้า จุกๆไปเลย กะเพราหลังบ้านหอมๆปลูกเองถูกใจ เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมรสแล้วเมื่อกี้ อร่อยถูกใจแล้ว คลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกะเพรากุ้งเสร็จแล้วพร้อมทานจ้ะ